ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดู EP ที่ 69 part 1ที่ ลงเร็วมาก ผมก็เลยทำคลิปไม่ร่วมเพลการเลย ยังตัดอยู่รัวฮะ <laughs> ผมมันใช้เวลาซึ่งผมจะไปให้เป็นวันที่ 1 มกราคมนะครับ1 มกราคม โอเค ไปดูกันเลย เราจะไม่รอช้าและมากมายและจะรีวิวของอีกหน่อยด้วย ตอนท้ายนะ ถ้ามีทีวีมาพูดผมก็จะย้อนให้เหมือนเดิม ดีจริงไป คลิปลดเสียงนิดนึงนะฮะเพื่อเป็นการให้ทุกคนได้ยินเยอะหน่อย ถ้าผมนิ่งๆก็ไม่ต้องใส่ ทำไมมันคือคิริโตะใช่ปะ ลูกทุ่ม ทำไมมันดูเหมือนมีปรสิตเยอะแต่ปะ ปรสิตเยอะจังวะ ปรสิตเยอะจริงฮะ บูสูนอีกแล้ว เจอบ่อยมาก เจอเลย skibidi toilet แม่งอยู่แอบอยู่กลัวตูด กลัวโดนตบนะ มีการทดลอง skibidi toilet โดนทดลอง ไม่สงสัยทำไมผมถึง skibidi toilet นี้ เลย ทำไมมันน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆวะผมไปดู เต้นชิวขนาดนั้นเลยมันไม่ใช่ไปชิว มันไม่เห็นจะชิวซ้ำ โอ้โหโรงงานนะจ๊ะอะไรเนี่ย โรงงานปะเนี่ย ที่ใครคือตัวมือดำๆไปเนี่ย มีแค่คนเดียว CBD Toilet เอา ทำไมผมต้องอยู่ CBD Toilet เอา จะบอกว่าตายเลยเว้ย มันตายยากจังวะโอ้ถูกดูนะ โอ้ชิบหายแล้วแม่งมาแล้วมันมาแล้ว รีบมาพวกเพื่อน ไม่งั้นตายกันหมด โอ้เราจะตายเลยไม่นะเว้ย ไม่นะเพื่อนน่าจะตายไม่ได้ ชิวเลยขนาดนั้นวะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันจะมากำลังมา มันกำลังมาเร็ว พวกเราเราต้องมาให้เร็วที่สุด รอดไปนะไอ้สองคนนั้นแม่งวิ่งช้าด้วย เดี๋ยวนะเว้ย มาเลย โอ้โน skibidi toilet มาแล้วโอ้ ทำไมคลิปทิศทางมันดูแปลกวะ <laughs> โอเค มันการเองมากๆ ตอนนี้น่าสงสัยมากเลย คือผมไปดูนิดนึงแล้วว่า Dark Speaker Man กับคิริโตะมีปัญหาอะไรบางอย่าง ก็คือการที่ปล่อยเพื่อนตุยๆนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรมากขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันก็จำเป็นอะเนาะ แต่พี่ก็ไม่ควรต่อยขนาดนั้น <laughs> ฮิโตะมันก็ไม่ได้โกรธคุณขนาดนั้นก็ได้ ชูในกลางบ่อยมากในช่วงนี้พี่แกนี่ <laughs> ชูในกลางบ่อยๆโอเค ผมขี้เกียจเรียกมากแล้วก็นั่นแหละ2 นาที 40 วินานขึ้นเรื่อยๆนะสังเกตมาแล้วแค่ EP เดียวมันเป็นโคตรนานซึ่งเราก็จะสังเกตว่าเราเป็น point of view เหมือนเดิม แล้วก็จะมีพวก Skibidi Toilet นะห้องในพาเลสไตน์นะต้องใส่แผนไม่ work แล้วดูดิแม่งรู้กันหมดแล้วตัวเล็กแม่งก็ยังรู้ ตัวใหญ่ขนาดนี้เฮ้ยเดี๋ยวผมขอสังเกตตรงนั้นกันคลิปนี้แทบไม่ได้ทำอะไรเลยแม่งเปิดมาก็ดูตรงนี้นะฮะกำลังมีงานทำเรืออะไรของมันก็ไม่รู้นะกำลังทรมาน Skibidi Toilet อยู่นะ ถ้าผมพูดคำ Skibidi Toilet แปลกๆอะไรว่าผมติดเรื่องกับ Skibidi Toilet มากมากเกินไปอะนะทำไมกูต้องพูดแบบแปลกๆวะเออนั่นแหละ ผมไม่ว่าหรอก <laughs> มันก็จริงอ่ะ มันจำเป็นนี่หว่าก็เขาก็คือบอกว่าในตอนนี้ตัวอย่างว่า ไม่ใช่คนที่อยู่ฝ่ายเดียวกันแต่ละขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้อาจจะหมายความว่าแบบนั้นได้มากขนาดหรอกเอสพวกกูกระดูกนี่ก็แอบน่ากลัวอยู่นะนี่มันชิวเกิน มันก็ไม่ได้ง่ายเลยขนาดนั้นมันก็สู้ยากก็ไม่ใช่หรือมีถังงานตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะแต่ทุกคนสงสัยกันนะฮะว่าทำไมตรงนี้ตรงนี้ไม่มีเลยโอเคแค่นั้นแหละขี้เกียจแบบมานั่งอะไรไม่รู้นะงงมากเลยนี่แหละคนวิเคราะห์ไม่เคยเป็นนะมานั่งทำเชี่ยอะไรก็ไม่รู้นะแบบเฮ้อแบบเฮ้อมากๆเลยแบบโคตรเฮ้ออะไรวะแบบนี้เลยแต่นี่มันเป็นการดักอะไรประมาณนั้นแต่ช่วงนี้รู้สึกว่า TV Man ส่วนใหญ่ไม่ได้ออกมาเลยนะไม่หายไปตัวหายตัวไปแล้วมีแค่ไททัน TV Man ที่โผล่มาอะงงไปแม่งก็รอดทุกรอบชิวเกินตัวตายเนี่ยก็ตายยังไงชิวเกินตุยเลย ประตูก็หยุดมันไม่ได้ อะไรวะเนี่ยคือเหมือนรอดก็ไม่รอดอะ แบบ เหมือนจะรอดถึงไม่รอดอะ คือพี่เกก็โกรธเกินแบบเข้าไปซัดหน้าเลย ต่อยทีเห็น ต่อยแรงเกิน ยูตุ จะผูกมันนอนขนาดนี้ก็ยังรอดได้ ทุกรอบเลยเนาะ ไหนมาดูความคิดเห็นหน่อยสิ นานๆทีจะได้ดูความคิดเห็นนะ ป้องไปออกอยู่แล้ว น่าจะมีคนกำลัง <laughs> ไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยเชื่อเลย อันนี้ต้องอะไรนะ ไม่ค่อยรู้สึกดีนะ แต่ผมก็จะไม่คิดอะไรมากมายหรอก มันก็จำเป็นนะเนาะทำไงได้ ก็เป็นแบบ จะไปต้องเสียสละก็ต้องเสียสละนะ ทำไงได้ สงครามจะไม่ชนะก็เมื่อเรา นี่นะครับ อะไรวะ เราต้องเสียสละอะไรคำพูดทุกอย่างเลยแต่ก็ลืมละ ก็ลืมแล้วก็ลืม ลืมเลยแต่คลิปนี้เสียงเบาไปแล้ว ดังเสียงกูก็ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละแค่นั้นแหละ คลิปนี้8 นาทีได้ประมาณนั้น